สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> แม่หมอก็เสียงหายไปแล้วหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะได้คลิป วันเมื่อก่อนอาจจะ สองสาม คลิป เดี๋ยวนี้อาจจะวันละคลิป สองคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ เอาทำตามสภาพร่างกายเนาะนะคะ ส่วนตอนนี้ใครที่ทักมาสอบถามในเรื่องของการดูดวงนะคะ ส่วนตัวนะคะ หน่อยจะเปิดรับอีกทีก็ประมาณไปปลายเดือนนะคะ ไปปลายเดือนสิงหานะคะ เพราะว่าหน่อยมีภารกิจหลายสิ่งอย่างเลยในเดือนสิงหานี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ทักทายกันเข้ามาแล้วก็รอได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้อยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ หน่อยก็ยินดีนะคะ ในการที่จะ ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะ เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร เป็น safe zone เป็นเหมือนกับ สารจากจักรวาลครูครูบาอาจารย์ให้กับทุกๆคนได้นำไปปรับใช้นะคะ หรือได้นำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปเป็นจิ๊กซอว์ในการที่จะต่อยอดอะไรหลายๆอย่างนะคะ ของเพื่อนๆได้ ขอบคุณทุกๆ Super Thanks ทุกๆยอดเงินที่ส่งมาให้นะคะ หลังบ้านนะคะ หน่อยก็จะนำไปนะคะ ช่วยกับผู้ช่วงเนี้ยนะคะ สิ่งสำคัญสุดก็คือช่วยช่วยกับผู้ประสบภัยนะคะ ที่เขาต้องการน้ำอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่น่าจะจบสิ้นง่ายๆ แต่เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูครูบาอาจารย์วันนี้หน่อยอยากจะขอข้อความข้อความจากจักรวาล ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ มีสิ่งไหนที่อยากจะสื่อสารให้หน่อยเป็นสื่อกลางในการที่จะอาบอกเล่านะคะ เรื่องราวต่างๆให้กับเพื่อนๆ วันนี้หน่อยใช้ไพ่สองสำรับ ยานโลกแล้วก็ Double Major นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าสถานการณ์ของคุณนะคะเป็นอย่างไร แต่ว่าเดี๋ยวขอดูตัวตนของคุณก่อน ไพ่สำรับนี้ Double Major เนี่ยก็คือมันจะเป็นไพ่ที่อ่าไม่ได้มีครบทุกใบนะเพื่อนๆ หมายถึงว่าไม่เหมือนไพ่อ่า Rider Waite ทั่วไป แต่ว่าจะเป็นไพ่ Major ที่มีที่มีสองใบนะคะ ไพ่ Major จะมีสองแบบอะไรประมาณนี้อ่ะมาลองดูกัน ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์นะคะ ของอ่าเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวทุกๆคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าว ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ แล้วก็ตรงตามที่จักรวาลครูครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะสื่อสารบอกกล่าวกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะขอเปิดนะคะ ตัวตนเหตุการณ์นะคะห้าใบให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ก่อน นะคะ นานๆจะเอาออกมาใช้ทีค่ะ <laughs> จริงๆสำรับนี้ก็ซื้อมา สักพักแยะและแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสวันนี้นะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่ก็เลยอ่ะ เอาออกมาดูกันดีกว่า Knight of Wands นะคะ ธาตุ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ The Tower เห็นไหมคะ มันมีเรื่องราวหน่อยเชื่อแน่ว่าผลกระทบของวิกฤตครั้งนี้ มีผลกระทบต่อทุกคนค่ะ นะคะ มีผลกระทบต่อทุกคน อ่ะ ราชินีเหรียญนะคะ มันก็เลยทำให้เราต้องได้กลับมานะคะ นั่งพินิจพิจารณานะคะ ดูว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ มันต้องมีการบริหารจัดการใหม่ The Chariot เหนื่อยค่ะ ไม่ใช่แค่เหนื่อยแค่ตัวเรานะคะ แต่ว่ามันเหนื่อยไปทั้งหมดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีผลกระทบมากมายต่อทุกๆคนนะคะ King of Pentacles ถึงขนาดกับบางคนต้องได้นำเงินเก็บออกมาใช้นะคะ เดี๋ยวดูใต้สำรับสิ Page of Wands อืม โอเค ตัวตนของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็คนที่เกิดเดือนกรกฎาคม ราศีกรกฎนะคะ ธาตุน้ำ เกือบทุกธาตุแหละ เอาเป็นว่าคนที่มีลักษณะนะคะ ที่อย่างที่หน่อยกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยนะคะ หรือว่าดูได้ทุกคนแหละเอาจริงๆนะคะ เพราะว่าหน่อยขออนุญาตนะคะ ในการที่จะเปิดเกี่ยวกับ สถานการณ์ แล้วก็ขอคำแนะนำจากองค์ครูครูบาอาจารย์ ซึ่งสถานการณ์ที่ออกมาหน่อยนึกในใจแล้วว่า ถ้าหน่อยถามเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็แนวทางหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยว่าต้องมี The Tower โผล่ออกมา ก็เป็นจริงค่ะ มี The Tower โผล่ออกมา มีการตื่นตัว มีการระดมนะคะ ระดมตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ มันเป็นในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย สถานการณ์ปัจจุบันมันทำให้เรา เกือบทุกคนอ่ะหน่อยเชื่อแน่ว่าเกือบทุกคนต้องได้มาตระหนัก มาพิจารณาและมาไตร่ตรองดูนะคะ มีทั้ง Queen of Pentacles King of Pentacles คือไม่ใช่แค่ระดับบุคคล แต่ว่าตอนนี้มันเป็นในระดับ ระดับเบื้องสูง ทุกคนต้องได้เข้ามานะคะ ในการที่จะมาช่วยในการระดมทุน ในการระดมกำลังนะคะ ทุกสิ่งอย่าง เพราะมันขึ้นมาในเรื่องของอัศวินถือไม้เท้า มันต้องมีการใช้แรง มันต้องมีการต่อสู้ มันต้องมีการระดมสมอง ระดมกำลัง แล้วก็ระดมทุนทรัพย์ต่างๆ ซึ่งถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เหนื่อยไหม ทุกคนเหนื่อยค่ะ แต่เหนื่อยแล้วเราก็ต้องได้หันกลับมานะคะ วางแผนนะคะ เหตุการณ์หลังจากเนี้ยไปชีวิตของคุณหลังจากนี้ไปว่าจะต้องยังไงต่อไปนะคะ ขนนกนกยูงเป็นเรื่องของการเราต้องได้มีการเริ่มต้นเยียวยารักษาทั้งภายในจิตใจแล้วก็เยียวยาในเรื่องของ ทุนทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะ หน่อยเชื่อว่าทุกคนนะคะนะคะ มีสิ่งที่ต้องวางแผนใหม่ในชีวิตนะคะ บางคนอย่างที่หน่อยบอกอาจจะต้องได้นะคะ ควักนะคะ เขาเรียกว่าเงินเก็บออกมานะคะ บางคนเป็นคนใจดีนะคะ มีมากก็เอาเงินออกมาช่วยบริจาคช่วยทั้งกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังกายนะคะ The Chariot อันเนี้ยจริงๆแล้ว The Chariot เนี่ยคือการทุ่มเทเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นในตัวเรา แต่ณเวลาเนี้ยไม่ใช่แค่ตัวเรานะคะ ที่เหนื่อยนะคะ แต่มันเหนื่อยไปหมดแม้กระทั่ง <laughs> สิงโต มันเหนื่อยไม่พอ มัน มัน มันรู้สึกหมดกำลังใจนะคะ มันรู้สึกหมดกำลังใจ แต่หน่อยเชื่อว่าคุณสามารถที่จะนะคะ ฟื้นขึ้นมาได้ต่อนะคะ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ อาจจะพบเจอเรื่องราวที่ผ่านพ้นเรื่องราวที่มันหนักมามากพอแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเด็กถือไม้เท้า คืออาจจะต้องได้มีการเริ่มต้นใหม่ คุณเชื่อแน่ว่าการทุ่มเทเพียรพยายามมันไม่มีที่สิ้นสุดหมายความว่าล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ ก้าวขาใหม่ เหมือนเด็กที่จบใหม่อะค่ะ ต้องได้มีการวางแผน ต้องได้มีการ อ่า เขาเรียกว่าหาเป้าหมาย หาจุดหมายปลายทาง หาเส้นทางชีวิต แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ในการที่จะพาตัวเองเดินหน้าต่อไปนะคะ เนี่ยพลังงานของคนที่มาเข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยว่านะ จริงๆแล้วเป็นพลังงานของเกือบทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่ดูแค่ธาตุ ไม่ใช่แค่ดูแค่อุปนิสัยนะ สถานการณ์นะตอนนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย เชื่อแน่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทบ กระทบทั้งเห็นไหมคะ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของใครหลายๆคน บางคนต้องได้อพยพอย่างรวดเร็วนะคะ บางคนก็ต้องได้ อ่า โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ส่วนใครที่มีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่ติดกับพื้นที่ที่อยู่ในโซนสีแดงนะคะ ก็ต้องนะคะ ได้รับความเสียหาย เนี่ยมันคือความเหนื่อย มันคือความท้อแท้ มันคือการที่ต้องมาแบกรับนะคะ บางคนที่อยู่ที่แสนไกล เห็นสถานการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้เหมือนกับอันเนี้ยคุณเห็นไหม มันเหมือนกับมีคนกำลังมาขอความช่วยเหลือ คนที่กำลัง คนที่มีกำลังทรัพย์อะค่ะ คนที่มีกำลังทรัพย์มากพอ และคนที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะ ราชินีเหรียญแล้วก็ราชาเหรียญ อาจจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับสถานการณ์ แต่ว่าอาจจะได้ผลกระทบโดยอ้อม แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีทรัพย์สินมากพอที่ณเวลาเนี้ยอาจจะได้มีการระดมทุนมีการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์นะคะ เรามาดูข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ว่ามีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสาร มีสิ่งไหนที่อยากจะบอกกล่าวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ เป็นไปตามที่หน่อยคิดนะคะ ค่อนข้างที่จะ อ่า อ๋อ โอเค หน่อยจับไพ่ จับไพ่ผิดอันนะคะ อันนี้นะคะ สถานการณ์เป็นไปอย่างที่คาดการเลยนะคะ สื่อออกมาได้แบบตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันได้มาก อ่า อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการออกออกรบ ในเรื่องของการฟาดฟัน ในเรื่องของการต้อง จริงๆถ้าแรงกว่านี้ก็เป็นในเรื่องของอัศวินถือดาบนะ แต่พอทีเนี้ยอันเนี้ยมันออกมาเป็นอัศวินถือไม้เท้าเนี่ย เราก็ยังอยู่ในจุดที่เราต้องมีการวางแผน ถ้าอัศวินถือดาบเนี่ยจะรวดเร็วกว่านี้ แต่เรายังเป็นประเทศที่ตั้งรับอยู่นะคะ ถ้าไม่โดนโจมตีก็ไม่ไม่มีการ take action นะคะ พอโดนโจมตีพออะไรมา ก็เป็นการป้องกันตัวเอง ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะป้องกันตัวเองนะคะ เนี่ยแหละ นะคะ มันก็เกิดความเสียหาย เราถึงเราเราถึงได้มีการต่อสู้ฟาดฟันกันไป แต่หน่อยก็เชื่อแน่ว่านะคะ ทุกๆคนจะกลับมาฟื้นฟูกลับคืนมาได้นะคะ เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่มีการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัย ทุกวันนี้ก็เห็นมีอองค์กรต่างๆนะคะ องค์กรออกอบุคคล บุคลากร หรือบุคคลที่มีชื่อเสียง เขาออกมาระดมทุนกัน แล้วคนไทยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะนะคะอ่ะมันก็เด้งออกมาแล้วหนึ่ง ถ้าหงายออกมาแล้วหน่อยก็จะเอานะคะ คนไทยเมื่อกี้กำลังพูดเลย คนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารัก หน่อยจะบอกว่าน่ารักที่สุดในโลก เมื่อประเทศเราเป็นประเทศที่ คนส่วนใหญ่อยู่ในฐานะที่ค่อนข้างที่จะพอมีพอกินนะคะ จะมีระดับสูงแต่ว่าไม่มากนะคะ รวยเป็นหย่อมๆ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในลักษณะพอมีพอกินพออยู่ บางคนก็เศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่หน่อยบอกเมื่อกี้ ประเทศเราประเทศเราเป็นประเทศที่มีความเกื้อหนุนช่วยเหลือนะคะ กันที่เมื่อกี้หน่อยบอกว่าประเทศเรามีการระดมทุน และเราก็รวดเร็วมาก ทุกคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลที่ไม่ได้รับผลกระทบเมื่อกี้ที่หน่อยบอกนะคะ ก็ส่งนะคะ ทุนทรัพย์มาช่วย นำเงินเก็บ นำเงินมาช่วย บางคนก็ช่วยทั้งแรงกายนะคะ ไปช่วยในเรื่องของการพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ช่วยเป็นกองกองหลัง เป็นทำอาหาร แจกจ่าย ขนสิ่งต่างๆไปให้ แล้วดูนี่สิคะ เพราะว่าความสุขของเราคือการได้เป็นผู้ให้ การทำบุญทำทาน การช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะคะ หน่อยเชื่อแน่ว่าเราจะกลับคืนมาสู่สถานการณ์ที่เราจะสามารถที่จะหาความสุขได้แบบง่ายๆ จริงๆแล้วมันมีในเรื่องของการได้กลับมาฟื้นฟูนะคะ เราต้องได้มีการกลับมาฟื้นฟูเยียวยาจิตใจกัน หลังจากถ้าเหตุการณ์นี้จบลงนะคะ คนที่มีมากยังหาได้มากนะคะ ก็ยังมีการช่วยเหลือจุนเจือกันไปนะคะ ส่วนบางคนที่อาจจะมีผลกระทบตรงนี้ก็อาจจะได้นะคะ ใช้นะคะ เวลาในการที่จะไตร่ตรองหาเส้นทางชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่อย่างที่หน่อยบอกนะคะ เพราะบางคนก็มีผลกระทบนะคะ ชัดเจนอย่างเงี้ย มันต้องได้มีการกลับมา อ่า ฟื้นฟูใหม่ๆนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าสร้างโอกาส อืม สีขาวคือสีแห่งการเริ่มต้นการปกป้อง สีเขียวคือสีแห่งการเยียวยารักษา ขาวกับเขียวและการสร้างโอกาส หน่อยเชื่อแน่ว่าหลังจากนี้นะคะ เหตุการณ์จักรวาลคุรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้ใช้เหตุการณ์นี้นะคะ เป็นเหมือนแรงผลักดันให้คุณได้ลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่ง ปฏิวัติอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าตัวตนของ ของ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อ่ะ พอมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาแล้วอ่ะนะคะ คุณก็ได้เหมือนกับ คือบาง คือบางทีอ่ะ ถ้าเราไม่ได้รับ อ่า บททดสอบนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับสิ่งที่มากระตุ้น บางครั้งเราอาจจะทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่เหตุการณ์เนี้ยนะคะ มันทำให้เราเกิดการตระหนักรู้ พิจารณา แล้วก็ตื่นตัวมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวบุคคลนะคะ หน่อยเชื่อแน่ว่าเป็นในระบบใหญ่ด้วย เศรษฐกิจ สังคมนะคะ ประเทศนะคะ ซึ่งหน่อยมีความเชื่อว่าหลังจากเนี้ยเราจะได้เห็นนะคะ มิตรแท้ เราจะได้เห็นคนที่จะเกื้อหนุน เราจะได้เห็นว่าหลังจากเนี้ยเราจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร และหน่อยเชื่อว่ามันจะเป็นโอกาสในการที่เราจะได้กลับมารื้อฟื้นความรู้นะคะ กระตุ้นร่างกายแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ มันต้องมีการเหมือนกับก่อนที่จะจรวดจะพุ่งขึ้นสู่ที่สูงอะค่ะ เราต้องได้มีการอัด เราต้องได้มีการระดมนะคะ เขาเรียกว่าอะไรพลังงานต่างๆ ให้อัดแน่น แล้วก็ แล้วก็ปล่อยให้จดจรวดเนี่ยพุ่งขึ้นไปให้มันสูงกว่าเดิม กว่าจะสูงกว่าเดิมได้เราต้องมีการถูกกระตุ้นก่อน โดนกระเทาะก่อน โดนกระตุ้นให้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ กลยุทธ์ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ให้เรารู้วิธีการป้องกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวให้อนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะพบเจอเหตุการณ์อะไร หน่อยเชื่อแน่ว่าหลังจากนี้อะค่ะ จะไม่มีอะไรที่รุนแรงไปมากกว่านี้แล้ว นะคะ ถึงบางคนเขาบอกว่าอาจจะยังมีการยังไม่จบในเรื่องของการต่อสู้ แต่หน่อยเชื่อแน่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ทุกคนได้มีการตื่นรู้ตระหนักรู้พิจารณาป้องกัน และเมื่อหลังจากนี้จะทำอะไรจะต้องมีการหันกลับมาพินิจพิจารณามากขึ้นนะคะ การสร้างโอกาสนะคะ มันมาพร้อมกับการเยียวยานะคะ หลังจากนี้หน่อยคิดว่าคุณอาจจะหาทางออกหรือว่าค้นพบเส้นทางใหม่ๆ ในการที่จะทำธุรกิจหรือในการที่จะกลับมาอยู่ในจุดที่ บางคนอาจจะไปทำงานต่างแดนหรือว่าบางคนอาจจะไปทำงานในสถานที่ที่มันอาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น และตอนนี้ได้กลับเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็ได้หานะคะสิ่งต่างๆที่จะตามมานะคะ บางคนก็ไม่ได้มีนะคะผลกระทบในด้านของพื้นที่ แต่อาจจะหันกลับมาบอกกับตัวเองว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบ แบบพอเพียงตามนโยบายตามองค์สมเด็จนะคะรัชกาลที่เก้านะคะสมเด็จพ่อนะคะรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะที่ท่านเคยนะคะ กล่าวถึงเนาะในเรื่องของอ่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงมันจะกลับนะคะมันจะกลับคืนมาสู่สภาวะนั้นอีกครั้งค่ะบ้านเราจะกลับกลายมาเป็นอ่าถึงแม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปมีความรวดเร็วมากแค่ไหนคนจะหันกลับมาใช้ชีวิตแบบ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงหาความสุขง่ายๆนะคะมากยิ่งขึ้น นะคะ เพราะว่าการสร้างโอกาสอันเนี้ยนะคะไพ่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชิลมากเลยเขาปั่นจักรยานไปเรื่อยๆจักรยานเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พาหนะที่ทำให้เกิดความรวดเร็วเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่าขอให้คุณนะคะจงก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังอย่างช้าๆแต่ชัวร์จะทำอะไรก็ให้รวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็ชัวร์แล้วถึงทำแล้วก็ไปเรื่อยๆอย่าเร่งความสำเร็จเพราะบางอย่างถ้ารวดเร็วเกินไปมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะคะในเรื่องของการหารายได้ในเรื่องของการทำงานหากคุณมีทางเลือกหากคุณมีเส้นทางไหนที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจขอให้คุณเลือกเส้นทางที่คุณจะอยู่กับมันได้แบบ นะคะไปตลอดนะคะแล้วก็อยู่ด้วยความการมีความสุขอะไม่เร่งไม่รีบมากเกินไปเพราะที่ผ่านมาเราก็ทุกข์กับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเนาะนะคะไม่มีใครอยากให้เกิดค่ะแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องมาปรับภายในของตัวเองนะคะ มันมีในเรื่องของ ความผูกพันเอ๊ะอันนี้หน่อยไม่แน่ใจว่าจะโดน อ่าอันนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีภาพอันนี้เนี่ยขอปิดแล้วไม่ถือขึ้นมานะคะเป็นในเรื่องของความรักความผูกพันบางอย่างมันก็ต้องได้ตัดจบอย่างที่ว่าเนาะ <laughs> นะคะบางอย่างมันก็ต้องได้ออกมานะคะเพราะถ้าไม่ออกมามันก็อาจจะมีผลกระทบนะคะต่อเราบางคนนะคะบางอย่างเราก็ต้องได้เดินออกมาบางอย่างเราก็ต้องได้ปรับเปลี่ยนหรือมันอาจจะถึงเวลาแห่งการ เขาเรียกว่า Death and Rebirth อะจบสิ้นบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ปฏิวัติใหม่นะคะ สีแดง สีแดงมันคือสีแห่งการที่เราต้องได้ ลงมือทำ take action อย่างจริงจัง บางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่โอเคมันคือความผูกพัน มันคือสิ่งที่เราทำมานาน แต่เราก็ต้องได้กลับมาพินิจพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราทำมานานเนี่ยนะคะ มันยังสามารถที่จะทำให้เราไปต่อได้ หรือพอแค่นี้ หรือทำไปต่อแล้วหาโอกาสสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง เป็นในลักษณะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกประมาณว่าหลังจากนี้ถึงแม้เราจะใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงก็จริงนะคะ หาแล้วก็หาความสุขให้ตัวเองระหว่างระหว่างทางก็จริง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะสามารถที่จะหาอะไรเพิ่มเติม มีงานหลักแล้วก็มีงานรองเสริมไปเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ <laughs> กระเด้งแรง นะคะ เห็นไหม บางอย่างที่ควรไปต่อก็ควรไปต่อ บางอย่างก็ควรเดินหน้าต่อแล้ววางมันลงแค่นี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นในลักษณะของบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันต้องปล่อยนะคะ กระทงเนี่ยเป็นในลักษณะของสอนให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ มาสอนอะไร สอนให้เรารู้จักนะคะ เรียนรู้เหตุการณ์เนี้ย การปล่อยวาง เรียนรู้การหาความสุขได้กับสิ่งง่ายๆ เรียนรู้การแบ่งปัน เรียนรู้การเดินหน้าต่อ ถึงแม้ว่าจะพบเจอเรื่องอะไรที่มันกระทบต่อความรู้สึกกระทบต่อจิตใจ แต่ถึงยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องได้ไปต่อ นะคะ เสื่อมถอย เชื่อแน่ว่าบางคนนะคะ เจอเหตุการณ์นี้นะคะ หน่อยว่าหลายคนน่ะ ขนาดหน่อยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นหน่อยยังรู้สึกแบบ ดูข่าวทุกวันก็ยังน้ำหูน้ำตาไหลนะคะ ช่วยได้เท่าที่เราไหวนะคะ เห็นข่าวแล้วก็นะคะ ดูแล้วก็ต้องได้บางอย่างต้องได้ปัดผ่านนะ เพราะว่าน้ำตาไหลนะ ก็ประมาณนี้นะคะ มันทำให้เกิดความเสื่อมถอยนะคะ เสื่อมเสีย แต่ว่ามันอาจจะถึงจุดที่ เศร้าได้แต่ต้องไปต่อนะคะ เศร้าได้แต่ต้องไปต่อ บางอย่างที่อยู่กับเรามานาน แต่มันคงจะถึงเวลาที่เราจะต้องได้มีการนะคะ ยุติบางอย่างลงนะคะ แล้วหลังจากนี้หน่อยเชื่อแน่ว่านะคะ เหนือความคาดหมาย มันจะมีสิ่งที่จะทำให้เรานะคะ รู้สึกว่าเหนือความคาดหมาย หรือว่า อ่า บางทีมันจะเป็นในลักษณะของ อืม การที่เราพบเจอเรื่องอะไรที่เป็นความทุกข์ ตอนที่เราจมอยู่กับความทุกข์ ตอนที่เรายังไม่ได้มานั่งพินิจพิจารณานะคะ เราจะคิดว่าทำไมเราต้องได้เจอเรื่องทุกข์ขนาดนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเป็นประเทศเรา เราไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเหนือความคาดหมายจริงๆค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่า ความทุกข์อยู่กับเรา ไม่นาน ความสุขก็เช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมี เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นนะคะ หากคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมานะเจอแต่ความทุกข์ เจอแต่ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เหนื่อยเหลือเกินทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าเศร้าได้เสียใจได้ แต่อย่านาน เพราะสุดท้ายคุณต้องได้เดินหน้าต่อนะคะ หากคุณมีกำลังกายกำลังใจนะคะแล้วนะคะ รื้อฟื้นแรงกายแรงใจของตัวเองแล้ว ขอให้ลุกขึ้น นะคะ มาสร้างสิ่งใหม่ๆนะคะ เด็กถือไม้เท้า คือการสู้ใหม่ด้วยแรงกายแรงใจที่ อาจจะยังไม่เยอะเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นอัศวินนะคะ แต่ใต้สำรับเป็นเด็กนั่นหมายความว่าบางทีอะพละกำลังของเราอาจจะไม่เต็มร้อย แต่ก็ค่อยๆทำไป นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาอาจจะทำให้เรารู้สึกหมดหวังหมดกำลังใจ แต่หน่อยเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ หากคุณมีแรงเรี่ยวแรงมากพอที่จะลุกขึ้นสู้ต่อแล้ว หลังจากนี้นะคะ ความพยายามนะคะของคุณจะเกิดผลนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่ เขาเรียกว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ทำมากได้มากนะคะ ขอให้คุณมีกำลังแรงกายแรงใจในการที่จะสู้ต่อนะคะ เพราะหน่อยเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะรับมือ เราจะพร้อมรับหรือว่าเราจะ บริหารความคิดของเราอย่างไรนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ หน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคน บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เพื่อที่ให้เราได้เรียนรู้ บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ถ้าไม่เกิดขึ้นมันก็จะไม่มีการปฏิวัติ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน แต่หน่อยก็เชื่อแน่ว่าทุกคนสามารถที่จะ ฟื้นฟู จิตใจนะคะ ตัวเองได้ บางคนก็เร็ว บางคนก็ช้านะคะ แต่หน่อยก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูดนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า น้อมรับความสุข นะคะ ขอให้คุณจงเชื่อนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันมีเกิด นะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะคะ แต่ว่าเราจะรับมือยังไงแค่นั้นเอง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง หากภายในเราเข้มแข็ง หากภายในเรายืนหยัดแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาใหม่อะค่ะ นะคะ หน่อยก็เชื่อแน่ว่าเราจะสามารถที่จะนะคะ อยู่อย่างมีความสุขได้นะคะ ในทุกๆคนนะคะ โอเคหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากอยากจะ เป็นกำลังใจชอบและอยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับหน่อยก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ ข้างล่างได้นะคะ กดปุ่มรูปหัวใจที่มีตัว S อยู่ตรงกลางนะคะ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งหน่อยก็จะเอาไปนะคะ ให้กับมูลนิธิต่างๆที่เขาไปแนวหน้านะคะ เราอยู่แนวหลังเราก็คอยส่งกำลังใจให้เขา ส่งบางสิ่งบางอย่างส่งทุนให้เขานะคะ ช่วยเหลือกันไป เพราะหน่อยบอกว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ประชากรมีความสุขในชีวิต ใน อ่า ในเศรษฐกิจ อ่า ไม่ใช่เศรษฐกิจสิ ในภูมิประเทศนะคะ มีกินมีใช้มีอยู่นะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ขอให้ทุกมี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันหลังจากนี้นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย